กล้อง 360 องศาถือเป็นไอเทมใหม่สำหรับคนรักการถ่ายรูปและวิดีโอที่ทำให้คุณสามารถเก็บภาพบรรยากาศได้ 360 องศาเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเปิดมิติใหม่แห่งการถ่ายภาพเลยค่ะ กล้องชนิดนี้มีราคาไม่สูงมากเมื่อเทียบกับกล้องถ่ายรูปทั่วไปจึงเป็นที่นิยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แบรนด์ต่างๆเลยพากันพัฒนาสินค้าออกมาเพื่อเอาใจคนเล่นกล้อง ซึ่งคำถามยอดฮิตที่หลายคนสงสัย คือเลือกกล้อง 360 องศารุ่นไหนดี แต่เราไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้เลยค่ะ ถ้าไม่รู้จักวิธีการเลือกเสียก่อนในวันนี้เราจึงรวบรวมข้อมูลต่างๆมาให้อ่านกันโดยในบทความนี้เราจะพูดถึงแนวทางการเลือกกล้อง 360 องศาพร้อมทั้งแนะนำกล้อง 360 องศาที่น่าใช้งานจากหลายแบรนด์เช่น Xiaomi Insta360 Ricoh Aston Wistino ทั้งสำหรับใช้เป็นกล้องวงจรปิดและใช้เป็นกล้องท่องเที่ยวถ่าย vlog เก๋ๆโดยนำเสนอเป็นแบบจัดอันดับอย่างละ 5 อันดับเลยค่ะถ้าหากพร้อมแล้วไปดูกันเลย ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือ Insta360 One R 360 เปิดประสบการณ์การถ่ายวิดีโอและรูปภาพแบบ 360 องศาด้วยกล้อง Insta360 One R 360 มีเลนส์มาให้ถึง 2 แบบคือ 4K Wide Angle Mod และ Dual Lens 360 Mod ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ใช้งานได้ครบตอบโจทย์ทุกรูปแบบความต้องการตัวกล้องมีระบบกันสั่นรองรับการกระแทกลงน้ำได้ลึกสูงสุด 5 เมตรพร้อมโหมดการถ่ายรูปหลากหลายเช่น Stop Motion Auto Frame and Amp Point to Track ติดตามวัตถุแบบไม่หลุดโฟกัส หรือ Hyperlapse ต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อไม้เซลฟี่แบบล่องหนที่จะไม่โผล่เข้าไปในเฟรมก็ได้เช่นกัน เรียกว่าเอาใจสายถ่าย vlog เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Mi Home Security Cam 360 องศา Xiaomi เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวคุณและทรัพย์สินกับ Xiaomi Mi Home Security Cam 360 องศากล้องวงจรปิดแบบ 360 องศาที่สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบตั้งโต๊ะหรือกลับหัวเพื่อติดกับเพดาน รองรับการใช้งานภายในบ้านมีเลนส์ความยาวโฟกัส 3.9 มิลลิเมตรและมุมกว้างถึง 110 องศา แต่สามารถเลื่อนดูในแนวนอนได้ครบ 360 องศาโดยควบคุมได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนและดูแบบสดๆได้อีกด้วยตัวกล้องบันทึกวิดีโอได้ละเอียดระดับ 1080p HD และมี Night Vision พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวให้คุณรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยได้เป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ GoPro Max หากพูดถึง GoPro ย่อมไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนกับกล้องที่มีคุณภาพและเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับ GoPro รุ่นนี้ที่มีการนำข้อดีแต่ละซีรีส์มารวมกันจนสามารถรองรับทุกการทำกิจกรรมตั้งแต่สาย vlog ไปจนถึง extreme เลยทีเดียวเลนส์กล้องตัวนี้มีทั้งด้านหน้าและหลังถ่ายได้รอบตัวครบ 360 องศาพร้อมความละเอียด 16.6 ล้านพิกเซลและ 5.5 ล้านพิกเซลสำหรับภาพนิ่งส่วนการถ่ายวิดีโอจะให้ความละเอียดถึง 5.6K 30 fps พร้อมระบบกันสั่นทำให้ smooth ขึ้น รับรองได้ในคุณภาพของรูปภาพและวิดีโอเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือกล้องวงจรปิดแบบโดมไร้สาย Wistino ด้วยกล้องวงจรปิด 360 องศาจาก Wistino จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับความปลอดภัยของคุณไปอีกระดับเลยค่ะ กล้องตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีละเอียดด้วยเซ็นเซอร์ที่ไวขนาด 15 fps ตัดแสงน้อยที่สุดที่ 0.1 ลักซ์เวลากลางวัน และ 0.01 ลักซ์เวลากลางคืน ส่วนวิดีโอมีความละเอียดสูงถึง 1080p HD และแพนกล้องได้มากถึง 355 องศาจุดพิเศษของกล้องชนิดนี้คือสามารถทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ -25 องศาไปจนถึง 55 องศาและมีไมโครโฟนรองรับคำสั่งเสียงจากทั้งสองฝั่งอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Theta SC Ricoh สำหรับ Ricoh Theta SC จะเป็นรุ่นที่ถูกผลิตออกมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานแบบง่ายๆโดยตัดฟังก์ชันบางอย่างออกจากรุ่น Theta S สำหรับความละเอียดนั้นสามารถทำได้ดีไม่แพ้ตัวอื่น สามารถถ่ายวิดีโอได้ละเอียดสูงสุด 1080p 30 fps และแบบ 720p 15 fps ด้วยเลนส์คู่ขนาด 12 ล้านพิกเซลสามารถปรับ ISO ของภาพนิ่งได้ 100-600 และวิดีโอที่ 100-1 600 เลยทีเดียวความแตกต่างที่มีระหว่างรุ่น S กับ SC ก็คือสามารถบันทึกวิดีโอได้สั้นกว่าและไม่มีฟังก์ชันการ live streaming มาให้นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ IP Sky-hawk Aston เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจไม่น้อยกับกล้อง 360 องศาจาก Aston IP Sky-hawk ตัวนี้ที่ให้ความละเอียดของวิดีโอได้มากถึง 2K และภาพนิ่ง 3 ล้านพิกเซลอินฟราเรดมีมากถึง 6 ตัวจึงสามารถจับการเคลื่อนไหวของมนุษย์และทำการส่งแจ้งเตือนเข้าสมาร์ทโฟนได้อย่างรวดเร็วทันใจ และยังสามารถถ่ายรูปจากกล้องเป็นไฟล์ JPG พร้อมแชร์ผ่านทาง SMS ต่างๆในทันทีพร้อมเทคโนโลยี IR Cut ที่ปรับแสงอัตโนมัติทำให้คุณได้ภาพและวิดีโอที่ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการรับประกันหลังการซื้อถึง 1 ปีเต็มอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ หลอดไฟกล้องวรจรปิดไร้สาย Daytech สำหรับคนที่อยากได้กล้อง 360 องศาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกล้อง เพิ่มความเนียนได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นรูปแบบกล้องที่ติดมากับหลอดไฟ กล้องสามารถถ่ายได้กว้างครบ 360 องศาแบบภาพพาโนรามาด้วยความละเอียด 1280 x 960 รูปแบบเลนส์เป็นแบบ fisheye ตัวกล้องสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนด้วยแอปพลิเคชัน ECC ที่สามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android พร้อมแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวต่างๆให้คุณได้รับรู้เสมอ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Theta S Ricoh อีกหนึ่งรุ่นของกล้อง 360 องศาจาก Ricoh ผู้ผลิตเครื่องใช้สัญชาติญี่ปุ่นที่ตีตลาดทั่วโลก โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับสเปคระดับพรีเมียม โดดเด่นด้วยเซ็นเซอร์ CMOS และชัตเตอร์ทำงานไวสูงสุดเศษ 1/6,400 วินาทีทำให้ถ่ายภาพออกมาคมชัดเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เน้นเก็บภาพถ่ายมากกว่าวิดีโอ มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามจับถนัดมือมือใหม่ก็ใช้ได้สบายๆนอกจากนี้ตัวกล้องยังรองรับการใช้งานร่วมกับ Google Maps Street View และ Facebook อีกทั้งยังสามารถทำการ live streaming ได้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Insta360 One X2 จับได้ถนัดมือให้ความรู้สึกเหมือนใช้โทรศัพท์มือถือกับกล้อง 360 องศา Insta360 One X2 สามารถถ่ายวิดีโอและภาพนิ่งด้วยความละเอียดสูง 5.7K ด้วยกล้องที่เก็บภาพได้ทุกมุมรอบด้าน ขนาดเล็กพกพาได้ง่ายเบาเพียง 149 กรัมเท่านั้นตรงกลางมีหน้าจอแบบทัชสกรีนมีระบบกันสั่น 6 แกนพร้อม Deep Track 2.0 จับตำแหน่งวัตถุได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีไมโครโฟน 4 ตัวที่บันทึกเสียงได้รอบทั่วทาง และฟังก์ชันการ live streaming ผ่านโซเชียลต่างๆ ให้คนติดตามได้อย่างทันเหตุการณ์เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ C61S Panoramic IP Camera V Starcam กล้องวงจรปิดรูปแบบแปลกตาของ Starcam ใช้ไมโครชิปเซตรูปแบบเดียวกับโทรศัพท์ของหัวเว่ยที่มีส่วนช่วยให้คุณตรวจสอบภาพและวิดีโอต่างๆได้คมชัดมากขึ้นอีกทั้งยังสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ถึง 4 อุปกรณ์ในเวลาเดียวกันกล้องสามารถถ่ายได้ 360 องศาแบบพาโนรามาทั้งแนวนอนและแนวตั้ง นอกจากนี้ในตัวกล้องยังมีอินฟราเรดแสดงวิสัยทัศน์ยามค่ำคืนได้ถึง 10 เมตร และแจ้งเตือนผ่านทางอีเมลเมื่อมีการเคลื่อนไหวต่างๆ เพิ่มความปลอดภัยให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด